สิบเก้านาฬิกาพ่อใหญ่อ้วน คนผู้ให้ขี่โผใหญ่ก็กลับมาพ้อกับพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ภาคอีสานนะครับทุกๆคน ชาวไทยทุกๆภาคแหละครับ ขอสวัสดีแฟนพ่อใหญ่อ้วนทุกๆคนขอสวัสดี พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนแล้วก็ขอสวัสดี พี่น้องทั้งหลายที่อยู่ต่างประเทศทุกๆประเทศแหละครับที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ฮ้ายขี่โผใหญ่อยู่ขณะนี้นะครับ จังใดก็ถืออกถือใจก็ตดกดติดตามให้พ่อใหญ่อ้วนเลยนะครับเด้อมื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนก็สิมาเฮ็ดกับข้าวคือเก่าล่ะครับฮอดเวลาเวลา มื้อนี้สิเป็นหยังนะครับมื้อนี้นี่ครับ กบครับกบกบลอกหนังอย่างดีนะครับ มื้อนี้แม่บ้านเพิ่นอยากกินอ่อมกบใส่ นี่ครับบักบวบหอมครับเนี่ย ใส่บักบวบหอมเพิ่นอยากกินนะครับก็เลยสิเฮ็ดอ่อมกบใส่บักบวบหอมให้เพิ่นกิน สำหรับเครื่องมีหยังแน่นะครับเนาะเครื่องอ่อมกบใส่บักบวบก็มีกบมีบักบวบมีผักอีตู ผักชีหน่อยนึงต้นหอมใบมะกรูดปลาแดกเกลือแล้วก็ อันนี้ ผงนัวนะครับ ข้าวคั่ว ในนี้ก็มีอย่างแน่ครับตะไคร่บักพริกหอมหอมแดงนะครับตำเรียบร้อยนะครับ ที่นี่ กะสีหลังจาก ได้เครื่องแล้วนะครับเนาะหูจักเครื่องแล้วบัดนี้กะสี เอานี่ออกซะก่อนพอใหญ่อ้วนกะสีซับ กบซะก่อนครับ เนี่ยครับซับกบ นะครับซับกบซะก่อนเนาะ นี่ครับแล้วไปตัวหนึ่งแล้วครับหนังนะครับหนัง หนังเก่าใส่ยังสี่ละ จริงๆแม่บ้านเพิ่นกินหนังหรอก เอาเอาตีนออกซะก่อน เนี่ยครับแล้วล่ะพี่น้องอันใดเขาบ่เอาเขาก็ไว้นี่ นี่ครับ สับกบเรียบร้อยนะครับที่นี่ก็ตามไปที่เตาแหละครับว่าพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี่โผใหญ่สิเฮ็ดจังไดนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวขอปาดนี่สักก่อนครับบวบสักก่อน ต้องไปเทื่อเดียวเนาะ ครับ ซอยบวบซะก่อน จะไปเทื่อเดียว บวบหอมครับผสมชื่อเหรอครับ เฮ็ดแล้วก็หอมก็เป็นตะกิน บวบหอมบวบเหลี่ยมเนาะเจ้าแต่ผู้ใดมักดอกวะ แม่บ้านเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินบวบหอมก็เอาเพิ่นก็ซื้อมา ก็ให้พ่อใหญ่อ้วนเฮ็ด เนี่ยครับแล้วล่ะครับ เตรียมไว้ บัดนี้ก็ไปเตาเนาะครับเนาะ ครับพี่น้องมาฮอดเตากับติดติดไฟครับ จะน้ำจังหน่อย หัวเครื่องซะก่อนนะครับเด้อ คั่วให้หอมซะก่อนครับคั่วให้เครื่องหอมซะก่อน นี่ครับหลังจากหอมแล้วอบใส่ครับ ใส่น้ำปลาแดกซะก่อนครับจักหน่อยครับ ใส่เกลือจักหน่อยครับ ผงนัวจักหน่อยครับ คลุกให้มันเข้ากัน คั่วจนมันสุกพุ่นละครับคั่วจนกบสุกพุ่นละ ใส่ข้าวคั่วครับ บวบครับบวบหอมใส่ลงไปเลยครับหลังจากที่เขาคั่วไปสักพักหนึ่ง ใส่บวบลงไปเลยที่นี่ต้นหอม ผักชีลาว ใบมะกรูด ก็เดี๋ยวค่อยใส่ที่หลังกับผักอีตูนะครับเนาะไปนี่สักก่อน คั่วครับ ให้มันนิ่มไปน้ำกันนี่แหละครับ เดี๋ยวจะเพิ่มน้ำที่หลังนะครับนะเดี๋ยวจะเพิ่มน้ำที่หลัง อันนี้คืออยู่ในขั้นตอนในการขัวซะก่อน เนี่ยครับ ของสีแซ่บต้องจามจังสิล่ะ ใส่นี่ลงไปครับ หอมผักชี ผักชีลาวนะครับแล้วหอมผักชีใบมะกรูดใส่ลงไปครับขวดคั่วอีกครับจะเฝ้าใส่น้ำใจเย็นๆครับน้ำเดี๋ยวค่อยใส่ ใจเย็นครับเดี๋ยวค่อยใส่น้ำ
ไปไหนไปทำไม
อันนี้สุดท้ายนะครับนะหลังที่จากที่เฮา สิปงพุ่นละครับใกล้สิปงจังใส่ หอมครับ จะไปกิน ใส่น้ำได้แล้วครับบัดนี้ ออมแล้วครับเด้อ ไม่ต้องใส่หลายดอกน้ำ ใส่เอาเจาะ เนี่ยครับ กบสุก บวบสุกน้ำพอดีครับ เนี่ยครับใส่ซ้ำนี่แหละครับพอดีแล้ว จังซิมกันนะครับเนาะเดี๋ยวให้เดือดสักก่อนเดี๋ยวค่อยซิมกัน ครับหลังจากที่ปล่อยให้ เดือดไปสักพักหนึ่งนะครับเนาะตอนนี้ก็สุกแล้วล่ะครับเปื่อยแล้ว ไปวันก็สิซิมสักก่อนครับ พอดีครับเป๊ะแน่นอนแซ่บครับ สุดท้ายครับสุดท้ายท้ายสุดใส่ผักอีตูครับเปียงคือใส่หลายแท้ไฟอ้วนมักผักอีตูครับ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย คือเก่าล่ะครับใส่แล้วๆเฮ็ดจังได คนให้เข้ากันแล้วก็ปิดไฟจบ เนี่ยครับ แล้วนี่พี่น้อง เนี่ยครับ อ่อมกบ ใส่บวบนะครับใส่บวบหวานบวบหอมนั่นแหละครับ ที่เขาเอื้อนนะครับบวบหวานก็เอื้อนบวบหอมก็เอื้อนนะครับ เรียบร้อยนะครับขอขอบคุณหลายๆนะครับนะสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี่โผใหญ่ ขอขอบคุณหลายๆ ขอขอบคุณ YouTube นำขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนำนะครับขอขอบคุณหลายๆ ได้เวลาเวลานะครับเฮ็ดแล้วแล้ว กับพ่อครับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ในคลิปหน้านะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ